ประดาทานแค่ผู้แทนของประสมที่นับถ <c oughs> ือแพงข้าพเจ้าเพียงในลานขบวเพียงซมมาชิกสภาแห่งศาสตร์ประจำเกตเลือกตั้งที่เจ็ดแครสุบรีข้อเห็นทางธรรมธีบัตรห้าเดียวเกี่ยวกับนี้ในระบบการเงินที่ยืมใจก้อนเป็นต้นเมนเงินเดือนหรือว่าเงินบริหารกุงจากผ่านมาหลายปีก่อนที่ว่ามีนิติกรรมห้ามยืมเงินในระบบการเงินในระบบการเงินมาฮอตปัจจุบันนี้ถือว่ามันเกยไขได้ซ่า ตอนต่อกับปัญหาดังกล่าวนี้ทางรัฐมนตรีจะมีวิธีการจะได้เติมเพื่อช่วยทองทินแล้วก็ทิดทห้การแก้ไขบญหาน,นี้ในระบบคังเงินได้ไหวอขอขอบใจอาทารีเบอร์เซนขับเจ้าริเบอร์ลีเบอร์รเรปล่าสมรชิสภัยศาสตร์เคเราตั้งที่เจ็ดแขวงสัญ,ญบุรีขออนุญาตเล็กเปี้ยนคำเห็นมีคำเห็นเดียวดอกซึ่งคำเห็นตัวนี้ก็ได้เอาเขาอยู่ในบทประกอบคำเห็นต่างหน้าคณะประจำสภาศาสตร์แล้วก็จะ เสนอเพื่อพิจารณาเข้ามาตีสภาสงาสตรได้บอ่นี่จะโคเล็กเปี้ยนกับรัฐมนตรีกระทรวงการเงินและก็ที่ประชุมนี้เลยโดยเฉพาะข้อเสนอผลแก้แก้ไขผลกวดสอบนี่นะให้เป็นแรงไายฮับของแผนงบประมาณได้บอ่เพราะว่าแรงไายฮับโนานบัญชีรายการนะมันจะมีรายฮับจากภาษีจากอากรจากทรัพย์สินโคลนต่างๆนะให้มีข้อนึ่งเลยว่าแรงรายฮับจากแก้ไขผลกวดสอบและกวดกา เป็นไปได้บอทางในแง่วิาการนะอันนี้ก็เพื่อให้เป็นผลงานที่จ,จัดแย้งชัดเจนขององค์การนี้สองมาก็เป็นแรงไหลครับที่ชัดเจนจากกระทรวงเจากแผนกระทรวงการเงินว่าอันนี้มันแรงไหลครับที่ได้เขามามาอยู่ในไรหลครับเป็นไปได้บอในอันนี้เป็นอาจจะเป็นปัญหาที่จริงกมมระโบแมนไม่แต่ในแง่ของวิสาการในแง่าการบัญชีน,น,น้อยยังยังแสดงโอกดังนั้นอย่าโขมีคำเ,เพียงเท่านั้นขอขอบใจขอบใจนาอแต่ข้าพเจ้าจะมีคำ สักถามคำถามเดียวดอกอยากให้ท่านรับจีการเงินชี้แจงเบิ้งว่าตินี้ไปหาเดินหกปีหนานี้การปรับปรุงแก้ไขเจ็ดกลุ่มที่มีปัญหาของกระทรวงการเงินที่ถูกกดกากดสอบมากเกือบสิบปีแล้วส,ส,สีขาดโตวบอแก้ไขสิได้บอสสมันและงานตกองประชุมสมัยสมานทีเจ็ดได้หรือบอ่อนับทางบุคลากรแบบแพิตเวียคขอมรมกกรนั่น ขอท่านตีสีแจงมงก็เห็นท่านประธานเนาะก็พียมีสามคำถามปณีข้างระบบนี้ขี่นีข้างระบบนี้ที่อยู่ในข้างเงินสุดท้ายก็เป็นนีข้างที่นีข้างในระบบข้างเงินนี่มัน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 มีเอกสารมนลบล่างนี่นะเอกสารบนล่างเอกสารดังกล่าวนี่มันติดพันกับหน่วยงบประมาณที่บมมาดำเนินในการลบล้างนี่และตัวบรรดาดังกล่าวนี่ก็ เบื้องกระทรวงการเงินนี่ก็สิได้ปฏิบัติตามกฎหมายเลยถ้าว่ามันกายกำหนดเนาะประมาณรูปร่านก็ต้องเนี่ยมันินตามกฎหมายต้องต้องต้องเขาในงบประมาณาต้องรูปร่างในบัญชีนเนาะอันนี้ไปแต่ว่าปัญหาละเอียดนในข้าพเจ้าก็ตรได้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 ไปกวดก้าเบื้องคืนละเอียดจะได้ปรึกษาวิธีท่าจะตั้งปฏิบัติอั่งใดให้มันสอดคล้องเนาะต้องประหาดังกล่าวเพราะว่าพวกเขาหนุนบริการมันมีหนีข้างอีกในระบบขังเงิน ผมใจไปแล้วแต่ลบหลังไปมันก็เป็นมาเป็นเสมอมาหลายปีต่อมาดังกล่าวนี้นะนั่นทีนึงตอบสันสันกันนั่นแหละปณีเสนอการที่สองนี่เสนอขอเสนอการแก้ไขแรงและครับที่กวดกากวดกาพบเห็นเนาะตัวปัญหาดังกล่าวนี้ข้าพเจ้าคิดว่าคนว่าได้แบบนี้มันก็เป็นการการดีกันเนาะมัเจ่นแตมีความสัดเจนขึ้นตื้ม มันเห็นมาเออรายรับนี่มันได้จากยังเท่จากนอกจากแล้วอื่นที่มันมีแหลมตัวในซองเสงในข้อมูลเนี่ยมันมีความชัดเจนจะว่าจากหันสับสินพิลทื่นบอกจากการกดการขึ้นบอกการกดสอบอะต่างๆเนี่ยการเป็นเป็นเป็นแนวคมคิดที่ดีละแต่ว่าถึงได้ถึงเพื่อความในนอนเพื่อความผัประกันนะข้าพเิ้าคิดว่าจะต้องได้ไปเบิิงด้านกฎหมายด้านนิติกรรมตื่มมันจะมียังบอกอไป ไปเกี่ยวพันกับตัวนี้เนาะมันจะได้ตอนใดมีการปรับปบรุงใดบ่ด้านนิติกรรมนี่แต่ด้านละการพื้นฐานนี่ข้าพเจ้าก็เห็นว่ามันกามันก็มีความเป็นปได้ดเพื่อจะต้องได้เนี่ยข้มันเห็นจ่าแจ้งเนาะอันนี้มันเนี่ยถึงม,ม,มันมันเป็นตัวสี่บัตรหนึ่งเด็กในการปฏิบัติแผงุปมานแห่งรัฐในการปฏิบัติผลการกดกดการหรือกดสอบข้าพเจ้าคิดว่าการด้านลัการกัเห็นว่ามีความเป็นปได้ <S <S จุดนี้เนาะแต่ว่า ขอ,อนำออา,าออบ,บัญหานี่ไปลงรายละเอียดตื่นเนาะบันีบรญหารที่สามนี่การแก่กไขเจ็ด้มนี้ที่อยู่ในกระทรวงเงินนี่ก็อยู่ในก็อยู่ในนี่พอเข้ากับที่ฮับเข้าไปแนละ้วไปพิจารณามาปรับปรุงกลไกมาตรการาต่างๆเพื่อแก้กไขมันสำเร็จแต่นในหกเดือนต้นปีนี้เจ็ด่มเพราะว่า คันธปา,ายุในแขนงการเงินผัวเฮานี่พวกเฮาก็สามารถจะตั้งปฏิบัติได้ปรารภคมเกี่ยวข้องแต่ว่าสิ่งที่มันยุ่งยากมันยังไปติดพันกับเบื้องท้องถิ่นพุนเป็นส่วนใหญ่ผมต้องได้ใส่เวลาตัวที่มีการประสานสมทบเรื่องอื่น,นคือข่าวประโยชน์แรงานมากเลยประมาณ60กว่าเปอร์เซ็นต์แหละมันติดพันกับท้องถิ่นพะุนในในการเกะไขรเพราะการกดสมฉะนั้นในจุดนี้นี่คิดว่าก็ได้มีคำเห็นเสนอไปแล้วนเนาะเพื่อมันสำลิดผลนี่ ผ่านมานี่ก็เม e ว่าพอเขาเมนอยู่เนาะองการกดกดวสอบองการกดวกาเสนอมาหากระทรวงเงินหนะเป็นใจกลางแต่ว่าเพื่อมันเขาเดกคนคนมีคนไกลใหม่บ่อันนี้จะได้เหล็กเปลี่ยนนกานตืมบอกว่าในมือกดวกาเห็นแล้วมันติดพันกับหนุนเงินงบประมาณไหลให้หนุนเงิงบประมาณนั้นเป็นเจ้าก,การเก้กไ่อันนี้มันแสดงถึงควบม,มันจะแสดงถึงตัวสีบาอัหนึ่งของของ,ของการอภิิอบของเงินงบประมาณ พลังหุ้นงวนกุมารแก้ไขสเร็จแล้วจึงรายงานมาให้ส่งเงินทราบเกี่ยวกับการจะต่างปฏิบัติในการติดตามนะการเมษคิดว่าก็เป็นทิศทางนึงจะต้องได้มีการปรึกษาหรือเปลี่ยนกันเตืมนเนาะถ้าโบเฮ็ดแบบนี้มันจะให้ยสุดท้ายมังหุ้นงวนกุมารนางก่าวกับเชเอื้อยเชยเดการเงินนะพอในกฎหมายมันก็บอกแจ้งแล้วเป็นหุ้นงวนกุมารแต่ที่ว่านี้มีความไปสอบตัวหนากฎหมายต่อการจะต่างปฏิบัติ เพลงอบมานองลัดนะ